สวัสดีครับ Mathdelivery ครับ มาทำข้อสอบ แพท หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นแคลคูลัสนะครับ เป็นเรื่องของการอินทิเกรตนะครับ อ้าวเขากำหนด fx เป็นฟังก์ชันกำลังสอง แต่ไม่กำหนดหน้าตา เราต้องกำหนดหน้าตาขึ้นมาเองนะครับ fx นะครับ เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c กำหนดขึ้นมา เสร็จปุ๊บ ดูตรงนี้ เอฟ ศูนย์ นะครับ เอาแทนเข้าไป เอฟ ศูนย์ มีค่าเป็นหนึ่งนะครับ มีค่าเป็นหนึ่ง ปุ๊บแปลว่า x อยู่ที่ไหนแทนด้วยเลขศูนย์นะครับ x อยู่ไหนแทนด้วยเลขศูนย์พอแทนเลขศูนย์ปุ๊บ เราได้ c เลย เป็น c นะครับ แสดงว่า c เท่ากับหนึ่งเราก็จะได้หน้าตานะครับ fx เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวกหนึ่ง อ้าวจากนั้นเขาบอกว่า f x บวกหนึ่งเท่ากับ อ่ะ x บวกหนึ่งอยู่ไหน อ่าเรามาแทน x บวกหนึ่งด้วย x บวกหนึ่งครับเอาเพื่ออันนี้ก็ได้ a x บวกหนึ่งยกสองบวก b x บวกหนึ่ง บวกหนึ่งนะครับ มีค่าเท่ากับอ่ะคราวนี้ฝั่งนี้เป็น x ลบหนึ่งครับ x ลบหนึ่งอยู่ไหนก็แทนด้วย x อยู่ไหนแทนด้วย x ลบหนึ่งบวก b x ลบหนึ่ง นะครับบวกหนึ่ง ปุ๊บแต่นี่มันมีนี่เกินมาเราก็บวกไปตามนี้ครับ x บวกหนึ่ง เอาละ ทีนี้เราก็ จัดรูปแก้สมการซะ อ้าว จะกระจายคนที่เขากระจายแม่นเขาก็อันนี้กำลังสองสมบูรณ์ก็ได้ กำลังสองบวกสอง สอง เอ เอ็กซ์ นะครับ สอง เอ เอ็กซ์ บวกกับ หนึ่ง หนึ่ง a คูณเข้าก็ได้ a อ้าวกระจาย b เข้าครับ bx บวก b บวกหนึ่ง เท่ากับเช่นกันครับ ax กำลังสองลบ สอง เอ เอ็กซ์ ลบ ลบ บวกบวก a ไป บวก a นะครับกระจาย b เข้าครับ bx ลบ b บวกหนึ่ง บวก x บวกหนึ่งเอาละ อันนี้ ฝั่งซ้ายมี ax ยกสองมีเท่ากัน เอาอันนี้เป็นลบย้ายมาหาฝั่งซ้ายนะครับได้ สี่ เอ เอ็กซ์ เอาตัดทิ้ง a a อันนี้ก็มี a อันนี้ก็มี a ตัดทิ้ง b bx bx ก็มีตัดทิ้งเอาย้าย ลบ b มาหาฝั่งนี้ได้บวก สอง บี นะครับ อันนี้ก็ตัดทิ้ง เอาฝั่งนี้มีหนึ่งอันนี้ก็ตัดทิ้ง ตอนนี้เราได้ เท่ากับเหลืออยู่ฝั่งนี้ x บวกหนึ่ง อ้าวตรงนี้เราเริ่มเทียบสัมประสิทธิ์ได้เลยครับ นี่ โอเค แสดงว่า สี่ เอ ของเราเนี่ย เท่ากับหนึ่งนะครับไม่มีตัวเลขแปลว่าหนึ่งแปลว่า a ของเราเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสี่ นะครับเอา b b ของเราก็คือเทียบสัมประสิทธิ์เลยก็คือหนึ่งนะครับ ก็จะได้ สอง บี เท่ากับหนึ่ง b ก็เลยเท่ากับหนึ่งส่วนสองเอาละ เราได้ ab ปุ๊บเราก็กลับไปแทนใน fx เนี่ยแทนในนี้นะครับ เพราะฉะนั้น เราก็จะได้ fx ของเรา หน้าตาก็จะเป็น เศษหนึ่งส่วนสี่นะครับก็คือ x x ยกสองส่วนด้วยสี่นะครับ b คือหนึ่งส่วนสองเอาบวก x ส่วน สอง บวก c เป็นหนึ่งนี่ตอนนี้เราได้ fx หน้าตาเป็นงี้ ปุ๊บเขาอยากรู้อะไรเขาอยากรู้ integrate นะครับ integrate fx อ่ะเราก็เอามาไอ้ตรงเนี้ยมา integrate นะครับ มา integrate เอาละ พอเรา integrate ปุ๊บเอา integrate จำกัดเขตนะครับ เอาเราทำการ integrate เลย เอา x ยกสองก็กำลังเพิ่มเป็นสาม ส่วนสี่ของเดิมมีสี่เอาส่วนมาสามปุ๊บนี่ บวกกับ x กำลังสอง ส่วนของเดิมมีสองคูณสอง บวก x นะครับอ้าว ปกติ c เนี่ยมันจะ ตัดนะครับเพราะว่ามันเป็นจำกัดเขตนะครับ จากไหนถึงไหนครับ จากลบสองถึงหนึ่ง เอาล่ะเราก็มาหาค่าเอาหนึ่งเด้งเข้ามานะครับ ก็คือหนึ่ง กำลังสามส่วนด้วยสิบสอง บวกด้วยหนึ่งกำลังสอง ส่วนด้วยสี่บวกหนึ่งนะครับ แล้วก้อนนี้ ลบกับก้อนหลังนะครับเอานี้เข้าไปนะครับ ลบ สองยก สาม ตอนเราคิดเลขเราต้องคิดไปเลยนะครับ บวก ลบสอง ยกสองส่วนด้วยสี่ แล้วก็ลบสอง เอา ต่อไปคิดเลขครับ ไอ้นี้ได้หนึ่งส่วนสิบสอง บวกกับ หนึ่งส่วนสี่บวกกับหนึ่ง ลบ ไอ้นี้ก็ได้ ลบ แปดส่วนสิบสอง นะครับ บวกกับ สี่ส่วนสี่ แล้วก็ลบกับ สอง เอาเอาลบคูณเข้าครับ ลบลบเป็นบวก แปดส่วนสิบสอง บวกสี่ส่วนสี่ เอ้ยจากบวกกลายเป็นลบนะครับ เรื่องอินทิเกรตนี่ระวังนะมันหยุมหยิมครับ แล้วก็บวกกับสอง อ่าอันนี้ลอกมาหนึ่งส่วนสิบสองบวกหนึ่งส่วนสี่บวกหนึ่งอ้าว เพราะฉะนั้นอ้าวก็หนึ่งส่วนสิบสองกับหนึ่งสิบสองกลายเป็น เก้าส่วนสิบสอง อ้าว ต่อไป หนึ่งส่วนสี่ลบนี่ ก็ได้ เหลือ ลบสามส่วนสี่ ลบสามส่วนสี่ ตัวเลขกับตัวเลขบวกสาม ปึ๊บ คอรนอเป็นสิบสองคอรนอเป็นสิบสองได้เก้าลบ สี่สามสามสามเป็นเก้า สิบสองสามบวกสามสิบหก ครับส่วนด้วยสิบสอง สิบสอง สามสามสิบหก ข้อนี้ตอบสาม ข้อหนึ่ง ครับฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ